ดาวเสาร์นะครับก็ได้ย้ายราศีเป็นที่เรียบร้อยแล้วในวันที่หนึ่งมีนาคมตรงนี้ และดาวเสาร์หรือซัตเทิร์นนั้นนะครับเป็นดาวที่โคจรช้าจะอยู่ที่ราศีนี้ไปจนประมาณสองปีครึ่งนะครับ ดาวเสาร์ถือเป็นดาวใหญ่นะครับเป็นดาวฝ่ายบาปพระเคราะห์นะครับซึ่งก็จะตรงข้ามกับดาวพฤหัสที่เป็นดาวฝ่ายสุภเคราะห์ แต่เรื่องของเรื่องที่ผมจะบอกตรงนี้ก็คือว่า ถ้ามองกันดีๆนะครับตามรอบวงโคจรของดาวแล้วผมมองเห็น ว่า ในช่วงตรงนี้ไปจนถึงประมาณ กลางกลางเดือนมีนาคม สามถึงสี่ ลัคนาตรงนี้มีโอกาสจะได้ลาภนะครับ ได้ลาภได้โชคดี ในเรื่องการเงิน นะครับเอาเป็นว่าตีซะว่าหนึ่งถึงสิบหกมีนาคมก็แล้วกัน นะครับการงานมีโอกาสที่จะได้งานใหญ่หรือได้ลาภ ลอย นะครับ แน่นอนที่สุดนะครับหนึ่งในนั้นก็คือชาว ลัคนาราศี ลัคนาราศีอะไร ลัคนาราศี กุม นะครับดาวเสาร์มาทับลัคเป็นองค์เกณฑ์เรียบร้อยแล้วแล้วก็ดาวพฤหัสไปอยู่ในเรือนการเงินซึ่งดาวพฤหัสมาจากเรือนลาภด้วยเขาเรียกเรือนลาภะและเรือนการเงินก็คือกระดุมพระ ฉะนั้นช่วงนี้แหละครับชาวลัคนาราศีกุมมีโอกาสจะได้ลาภใหญ่หรือมีลาภผลการเงินการทองต่างๆที่ดี คิดปรารถนาสิ่งใดก็มีโอกาสที่จะสำเร็จสำฤทธิ์ผลได้ไม่ยาก ถัดจากลัคนาราศีกุม นะครับก็มาอีกหนึ่งลัคนาราศีซึ่งผมก็มองเห็นเช่นกันว่า จะมีลาภใหญ่หรือมีโชคดีในเรื่องเงินเงินทองทองเข้ามานะครับที่ผมพูดถึงตรงนี้ นะครับก็ไม่ใช่ใครที่ไหน นั่นก็คือชาว ชาวอะไร ชาว ลัคนาราศี <laughs> ลัคนาราศี พิจิก นะครับมีโอกาสจะได้ลาภผลดีๆเข้ามาในช่วงจังหวะตรงนี้ นะครับถึงประมาณกลาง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 เดือนมีนาคมอ่ะนะประมาณสิบหกไปแล้วล่ะ จากหนึ่งถึงสิบหกเนี่ยนะครับน่าจะมีข่าวดีมีโชคดีมีลาภใหญ่หรือจะมีโชคดีในเรื่องเงินเงินทองทองเข้ามา ถัดจากลัคนาราศีกุมก็มาอีกเอ่อถัดจากลัคนาราศีพิจิกก็มาอีกหนึ่งลัคนาที่ผมมองว่าจะมีโชคดีมีลาภใหญ่มีโชคดีเรื่องเงินเงินทองทองเข้ามานะครับ นั่นก็คือชาวลัคนาราศี ธนู นะครับมีโอกาสจะมีลาภผลการเงินที่ดีมาแบบไม่คาดคิด โชคดีในเรื่องการเงินหรือไปดีลงานใหญ่ๆได้ปิดจ็อบหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเอาเป็นว่ามันอยู่ในหมวดแห่งความโชคดีในเรื่องการเงินก็แล้วกัน บางครั้งความโชคดีในเรื่องการเงินก็มาในรูปแบบของการดีลงานบางอย่างสำเร็จแล้วก็ทำแบบไม่ต้องมีขั้นตอนอะไรมากอ่ะก็ได้รับทรัพย์รับโชครับเงินแล้ว นะครับ และอีกหนึ่งลัคนาราศีที่มีโอกาสจะได้ลาภใหญ่มีโชคดีในเรื่องการเงินการทอง นะครับก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนั่นก็คือชาวลัคนาราศีมังกร นะครับมีโอกาสจะมีโชคดีต่างๆฉะนั้นผมพูดมาขนาดนี้แล้วทั้งสี่ลัคนาราศีผมว่า ลองเสี่ยงโชคติดไม้ติดมือกันไว้บ้างจากช่วงหนึ่งถึงสิบหกตรงนี้ นะครับผมว่าน่าจะมีลาภผลการเงินที่ดีหรืออย่างน้อยคือมีอะไรที่ดีๆในเรื่องการเงินอย่างแน่นอน หลายท่านที่ติดตามนะครับ YouTube ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยปัจจุบันนี้ยอดวิวทะลุหนึ่งเอ่อทะลุหนึ่งร้อยสิบสามล้านไปแล้ว นะครับถ้าท่านเป็นหนึ่งในยอดวิวตรงนี้ผมก็ขอให้ท่านมีแต่โชคดีมีแต่ความสุข คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สำเร็จดังใจทุกประการขอให้เงินทองไหลมาเทมา สวัสดีครับ